สวัสดีครับอยู่กับเราเลยครับโอเค ก็คือผมแบบ ติดึงเลยนะปิดเสียงเลยเนี่ยมันติดึง โอเคก็ จะที่เล่นแป๊บปิดเสียงแป๊บ เฮ้ยปิดเสียงโทรทำไม โอเคก็ ที่เพิ่งเล่นภาค1นะครับไปก็ มาที่ภาค2นะครับก็โอเคมี full version เหมือนเดิมไม่เล่นครับ โอ้มีบอสด้วยว้าว จังมันจะติดดึงอะไรล่ะ แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ ครับก็โอเคตะกี้คุณเจมส์ก็ทักมาครับเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่น โอเคก็มาเริ่มเล่นกันเลยภาค2เห็นชื่อภาคว่าซันต้า ปีที่100นานมาแล้ว เชงอเวคิน นานมาแล้ว สมองของซันต้าถูกอะไรสักอย่าง กูไม่รู้กูไม่อ่าน สักที นี่คือเวลาหาร ซันต้า พังไม่ได้ จะเวแล้วในสัปดาห์นี้ มันไม่ยอมตี ไม้ครั้งกับหนอนกระโปก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอคุยกับคุณเจมส์แป๊บนะครับเดี๋ยวมา โอเคคุยกับคุณเจฟครับ จะตายไปดิตายไป เดี๋ยวไปหาคุณเจมส์ วัวเราก็จะตายไปแล้วด้วย จืด เฮ้ย นะครับอ๋อคราวนี้เป็นเพนกวินแทนที่จะเป็นวัว โอเค ถ้าเกิดสังเกตจากตอนที่แล้วก็จะเห็นว่า ผมแบบตอนท้ายๆนี่เสียงหายนะครับว่า ปู่มาบ้าน <laughs> ก็เลยพูดไม่ได้ครับเพราะว่าปู่จะดูโทรทัศน์นะครับ ผมก็เลยตัดเสียง ไม่ได้เรียกไม่ได้เชิงตัดหรอกนะ อันนี้ค่าเท่าไหร่โอเคอีก9ตัว ปักปัก จ้า อาโชเชงอาเชง โอ้ย ได้ไงเนี่ย ปัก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  โหคนเยอะจังให้ค่าเอวอ่ะ อีกหนึ่งตัวหนึ่งตัวเท่านั้น เพื่อฟันที่อยากเป็น ตัวนี้แหละ นี่เลเวล2แล้ว สามารถยิงไฟบอลได้แล้ว มันก็เหมือนในของเหลวสีเขียวป่ะ มีแม่ลูกด้วย แป๊บนึง ส่งไลน์ให้ ไอ้แม่ลูกวิ่งเร็วแท้ เฮ้ยนี่อะไรเลือดคือ นี่คืออะไร มันจะเป็นคะแนน ยังมีเพชรที่เก็บเหมือนเดิม นี่ฆ่าแม่ลูก ให้ฆ่าคนเท่าไหร่เนี่ย24 20คน ตายไปซะพวกเอว ผมเชื่อว่ามันคงจะมีด่านน้อยนะครับเพราะเป็นของปลอม เล่นให้จบเลยกัน ผมก็มีเวลาจำกัดเหมือนกันนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวขอหยุดเกมครับ แป๊บ โอเคครับ มาต่อ เล่นอะไร โอเค โอ้โหมันไปสูงยังวะ ชาชาชา โอ้โหทำไมมันแรงขนาดนี้ ถ้ามันจะแรงขนาดนี้โอ้โหยิงตัวบอลลูนทีเดียวตายเนี่ย เวล3นี่ไม่ทันใดเวล3เนี่ยเขาบอกว่ายาก ผมก็ว่างั้น เฮ้ย พบกับ เพื่อนของฉันโอ้โห50คนเลยล่ะ ผมเชื่อว่าด่านสุดท้ายให้เจอบอส นะมันน่าจะเป็นซานต้า จุดจุดจุดสอง เฮ้ยมีวัวโล โอ้โห แรงนะเนี่ย คอมโบ40 คน แล้วพวกวัวหายไปไหนหมดอ่ะ เด้งขอเด้งหน่อย อ๋อเราต้องไปกินจากข้างบน มีพวก snowman โอ้โหมี เฮ้ยมีหมี นี่ถ้ามีหมี กินหมีมันสีขาวกลมกลืนกันอะ มองยาก โอเค27 คน เน็ตไม่ดี เฮ้ยนี่ตายไปซะฉันได้ตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความมา นี่ตายไปซะนี่มีด้วย ว้าว ชนะแน่นอน โอเค อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาพูดสิ่งที่อยากพูดใน part แรกกันดีกว่าใน part แรกนี่ความจริงก็มีอะไรอยากพูดเยอะแยะเหมือนกันครับอย่างเช่นแบบไหนเสียงมันดังไปเนี่ย มันก็หนึ่งอันนี้ มีอะไรที่อยากพูดเยอะเหมือนกันนะครับเช่นแบบ ก็ไอเกมนี้ก็เป็นเกมแบบ Dragon Hill อ่ะ อาจจะเคยเล่น Dragon Hill มาแล้วครับ ก็แบบ Dragon Hill มันดู Dragon Hill มันดูดีกว่าไอเกมนี้มันก็เกมแบบ คือมันมาจากแนว เก่ามากไอเนี่ยคือแบบเล่นแล้วคิดถึงเลยอ่ะ ซึ่งผมคิดว่าผมคงจะลง part นี้ก่อน part แรกนะครับ เชื่อเลยผมลงก่อน part แรกแน่ ถ้าใครดู part แรกถ้าใครดู part นี้แล้ว ก็ไปดู part แรกเลยนะผมจะลงที่หลังนะครับก็ เพราะว่า part แรกมันน่าเบื่อมากเลยครับแต่ว่าก็ ไปดูหน่อยครับมันก็ ไม่ได้น่าเบื่ออะไรมากมายหรือผมจะลง part แรกก่อนดี แต่กว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้วครับ พูดงี้ หมายความว่ายังไง ก็แบบบางทีคุณดูคลิปนี้อยู่ผมอาจจะลง part แรกไปแล้วหรือผมอาจจะยังไม่ลงก็เป็นได้นะครับ หรือผมจะลงผิดนะครับ เฮ้ย อยู่ซักผ้า เฮ้ย แล้วมันไปไหนหมดอ่ะวัว เฮ้ย เอาอาหารจากไหนเอ้า อ้าว เฮ้ยอาหาร ผัก พัดลมก็ไม่ได้เปิดนะครับร้อนมากเลยนี่ก็หน้าฝนแล้วก็เถอะแต่มันร้อน หน้าฝนแล้วผมเอาคลิปนี้ไปลงวันคริสต์มาสเลยได้ไหม ไม่น่าจะดีโหเราต้องฆ่าใหม่หมด40คนเนี่ยนะ บ้าบอมาก ฆ่ามันให้หมด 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 อย่าให้เหลือสิ้นอย่าให้เหลือซาก ฆ่ามันให้สิ้นซาก ฆ่ามันให้หมด เฮ้ยตะกี้ฆ่าอะไรมัน ฟางลีเดียหน้าโง่ เฮ้ยหมีขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขามีขาวเดินมา ระยาระยองไปยะลาแล้วขึ้นล่องระหว่างยะลองยะลา อะไรยายกินน้ำลำไยน้ำอะไรอะไรย้อยรถย่าเวตานีไปหวีเหี่ยวหิ้วไปหิ้วหวีมาเลยกินมันติดเพื่อกินเหงือกติดฟันกินให้มันกินเพื่อกินฟันกินมันติดเพื่อกินเหงือกติดฟัน กินให้มันกินเพื่อกินเหงือกติดฟัน โอ้ย ถั่วต้มไหม คนน่ารัก มักจะใจดี ปีนี้จะได้ไหม ก็เวลารบกวนถามอะไร รบกวนภาษาใจสักอย่าง อยากจะรู้พูดแบบนี้ถูกต้องไหม กวางขาวอยู่กลางถุย <laughs> ร้องเพลงอะไรวะโอเค มันเกี่ยวอะไร มันเกี่ยวอะมันไม่มีมุกจะเล่นน่ะ ถ้าจะทำเป็น part แรกมันก็ ดู part แรกมันน่าเบื่อเนาะ part แรกเนี่ย ชัว เฮ้ย ให้ตัวเดียวไว้นะอยู่ซัก ไอ้ซัก อยู่ซักผ้า ก็จะฆ่าได้อีกหนึ่งตัว หนึ่งตัว หนึ่งตัวเหรอ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยคนอีกหนึ่งคนนั่นแหละตัวนั่นแหละ นั่นแหละ โอเคครับตอนนี้สามารถ นี่แหละ ไปเอาเพชรมาก่อนเพชรอยู่ไหน รบกวนถามอะไร อยากจะรู้พูดแบบนี้ถั่วต้ม เฮ้ย เก็บดี ไอ อ๋อ แช่แข็ง อย่างนี้นี่เอง ดีกว่าภาคแรกนะ หินนี่คืออะไร อ๋อ คือลดเลือด ผมนี่รู้เลย โอ้ยไอ้นี่มันปล่อยระเบิด ปล่อยระเบิด ช่างร้ายยิ่งนัก ผมนี่ขึ้นไปบนท้องฟ้าเลย โอเค อยากจะชวนมาทำอะไร อยากจะรู้พูดแบบ ถั่วต้มไหม อยากจะรบกวน อยากจะรบกวน จั่ว จั่ว นี่ กินไม่หมด โอ้โห 50 โอ้โห ถ้าจะให้ โอ้โห เล่นเยอะขนาดนี้นะ อีก5คนเยอะขนาดนี้เลย แต่ก็น่าจะจบเลยนะครับ ผมเชื่อ จบปุ๊บก็จะจบเลยครับ จะได้แบบเลิกอัดไปเลยครับ มันไม่มีภาคอื่นต่อนะ มีแค่2ภาคเนี้ย แล้วภาคเทนะครับ ซึ่งผมไม่คิดจะเล่นภาคเทนะครับ มันเปลืองไงไม่รู้ หรือใครอยากเล่นก็ไปเล่นนะครับ สามารถ โหลดฟรีได้จาก Play Store เลยครับ ไม่ใช่ดิโหลด เทได้จาก Play Store เลยครับ ไม่ฟรีนะครับ เฮ้ย มีขาวอยู่กลางเขา กลางเขามีขาวเดินมา ระยาไปยะลอง เราขึ้นล่องระหว่างยะลองและยะลา ยายกินน้ำลำไย น้ำลำไย ลำไย กล้วยตานีไปเหี่ยวหิวไป แดกแม่ง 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 ยิงแม่ง ยิงแม่ง ยิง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 แม่ง ยิงแม่ง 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 แม่ง ยิงแม่ง ยิงแม่ง อยากจะรบกวน อยากจะรบกวน 20 คน อีกไม่เยอะ เอาหมีมา มีขาวอยู่กลางเขา ไปกลางเขามีขาวเดินมา ระยาไประยอง เราขึ้นล่องระหว่างระยองระยา ยายกินน้ำลำไย น้ำลายยายละย่อยรสยากล้วยตานีไปเหี่ยวหิ้วไปหิ้วหมีมาเลย จ้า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  สนุกดีนะครับ ผมว่ามันภาคแรกยากกว่านะ ถ้าใครดูภาคแรกแล้วอะจะรู้เลยว่ามันยากมากนะ ภาคแรกอะ ด่าน3อะผมตายรอบหนึ่ง ด่านนี้มันก็ตายรอบ มันก็ตายรอบหนึ่งอะไร มีขาวอยู่แต่ไม่รู้ดิผมสัมผัสได้ว่าภาคนี้มัน แลดูง่ายกว่ายังไงไม่รู้อะ เหมือนที่คนเคยพูดว่าภาค2มันจะแย่กว่าภาค1อะ ผมเห็นว่ามีหลายคนพูดผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จริงๆภาค2เขาปัดพัฒนาครับแต่ว่า ความคลาสสิกก็จะหายไปนะครับมันทำให้ เราแบบรู้สึกชอบภาค1มากกว่า แป๊บ โอเคยังไม่มีอะไร เราต้องรีบชนะเนี่ย เรนเดียร์ตายซะ นั่นแหละ มีแต่หมี มีขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขามีขาวเดินมา ระยาไประยองแล้วขึ้นลงระหว่างระยองและหมี ลายกินน้ำใหญ่น้ำลายใหญ่ ลายย่อยรถย่า ก็ตานีไปเหี่ยวหิ้วไปหิ้วมาเลย กดยากแท้แลตะลึง ช่วยดึงช่วยดัง สำหรับใครที่คิดจะลองซื้อภาคแท้ผมแนะนำให้ซื้อภาคแท้ของภาคนี้มากกว่านะครับเพราะว่า มันมีบอสนะครับ ซึ่งอาจจะเลยดูคุ้มกว่านะครับนิดนึงนะครับ แต่มันก็ยากกว่าด้วยทำให้เราแบบมีเวลาทำให้เราเสียเวลาได้เยอะกับมันนะครับ ทำไมซื้อเกมมาต้องซื้อมาเสียเวลาด้วยวะ ตายไป ตายคู่ โอเคอีก8ตัว ดูกิน โอเค อยากจะชวน ทำอะไร อยากจะรู้พูดแบบนี้ทั่วต้ม แทง นี่ อีก6ตัวเหรอ โอเคได้มา อยากจะชวนมาทำอะไร นั่นแหละนั่นแหละปักแล้วตายตัวโอเค ตอนนี้เหลือแค่2อีก1ชิบหายแล้วเลือดล่ะ เฮ้ยเลือดเลือด รีบยิงให้ตายไปเลย เร็วเร็ว เร็วรีบตายดิเร็ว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 ตายเร็วเร็วโอ้โหตะกี้นี่แบบเส้นยาแดงผ่า9อ่ะอีกเขาก็มีแต่เส้นยาแดงผ่า8นี่มา9อะไรตัวนึงเฮ้ยเมื่อกี้อะไร เฮ้ยบ้านขนมหวาน วัดเตอบ้านขนมหวาน เพิ่งจะเห็นพังมีบ้าน ขนมหวาน ผมอยากจะสู้กับซานต้า ซานต้าอยู่ไหม เจอแต่เอลเนี่ย อีเราก็บ้าเนาะไปทำลายงานแสนดีโอ้โหเฮ้ย โอ้โหคนเยอะเนี่ยคะแนนพุ่งเลย โอ้โหบ้านไอ้บ้านมนุษย์ กินให้หมด เฮ้ยอีก5 วิ5 วิ แย่ ชนะแล้วนะครับโอเคก็ มียิงลำแสง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแบบรอเข้าหน้าหลัก ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็สนุกดีนะครับก็ ไปเล่นค่าเวลานะครับมันก็เล่นแป๊บเดียวจบนะ ก็ค่าเวลาคุณไปได้20 นาทีนะครับมาดูคลิปผมอีก20 นาทีก็ค่าเวลาได้40 นาทีครับทำให้เวลา1 ชั่วโมงคุณนี่มัน อะไรดูง่ายนะครับแล้วก็ YouTube สามารถโหลดแบบคลิปแบบแอปออฟไลน์ได้ครับก็โหลดแอปไลน์ไปดูเล่นก็ได้ครับมันก็ น่าเบื่อดีนะครับโอเค บาย